หลี่ซิเย่ตอนที่ 2391 สยบ ทุกคนต่างรู้สึกเสียวสันหลังว่าเมื่อมองเห็นกระบวนท่าที่ปราศจากผู้ต่อกรด่างคชสารหอมข้ามแม่น้ำของเทพสงครามมังกรคชาธานยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลี่ชิเย่ ต่างก็เป็น 12 กระบวนท่าหอวู่จู่เหมือนกันแต่ว่าเทพสงครามมังกรคชาธานกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกทั้งที่น่ากลัวมากกว่าก็คือหลี่ชิเย่หาใช่ศิษย์ของจูเซียงอหอวู่ถิงขณะที่เทพสงครามมังกรคชาธานคือระดับบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดของจูเซียงอหอวู่ถิงนับว่าสร้างความหวั่นไหวให้กับจิตใจผู้คนได้มากเหลือเกินกับความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน ความลับที่ไม่มีการถ่ายทอดในบ้านของตัวเองกลับให้บุคคลภายนอกนำมาเอาชนะระดับบรรพบุรุษของตนเองเรื่องเช่นนี้ทำให้ศิษย์จำนวนมากของจูเซียงอหอวู่ถิงพลันมีสีหน้าที่ขาวซีด กันรอเสียงหนึ่งดังขึ้นในชั่วพริบตาเดียวนั่นเองได้ยินเสียงของมังกรที่ร้องคำรามขึ้นมามองเห็นมังกรแท้จริงที่เหินฟ้าขึ้นไปและยึดครองพื้นที่ท่ามกลางจักรวาลที่ไร้ขอบเขตสิ้นสุดเมื่อมังกรแท้จริงลักษณะเช่นนี้ยึดครองอยู่ท่ามกลางจักรวาลที่ไร้ขอบเขตสิ้นสุดพลันทำการตัดขาดหยินและหยางตัดขาดฟ้าดินตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกยามที่มังกรแท้จริงยึดครองอยู่ตรงนั้นเสมือนหนึ่งกลายเป็นแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ด้วยเหตุนี้เองได้ยินเสียงปังเสียงหนึ่งดังขึ้นเมื่อคลื่นลูกที่สามพุ่งเข้าโจมตีมังกรแท้จริงยึดครองอยู่ตรงนั้นมังกรแท้จริงไม่ได้รับอันตรายใดๆกระบวนท่าที่แข็งแกร่งปราศจากผู้ต่อกรก็ได้ถูกต้านเอาไว้ได้ มังกรซุ่มน้ำลึกมองดูกระบวนท่าที่สูงตระหง่านสุดยอดสรรพสิ่งล้วนไม่อาจสั่นคลอนระดับบรรพบุรุษร้องเสียงแหลมขึ้นมานี่คือแนวป้องกันที่แข็งแกร่งมากที่สุดของจูซียงหอวู่ถิงแล้วสุดยอดแห่งความแกร่ง มังกรซุ่มน้ำลึก1ใน12กระบวนท่าหอวู่จู่และคือ1ใน5กระบวนท่าที่จูเซียงอหอวู่ถิงยังคงรักษาเอาไว้ได้ เทพสงครามมังกรคชาธานนับว่ามีความยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงทั้ง5กระบวนท่าไม่ได้เชื่อมประสานเข้าด้วยกันแต่การปรับเปลี่ยนกระบวนท่าของเขากลับสามารถทำได้รวดเดียวโดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้ง5กระบวนท่านี้เขาได้ฝึกจนเรียกว่าอยู่ในขั้นฝีมือระดับสุดยอดแล้วมองดูเทพสงครามมังกรคชาธานที่เปลี่ยนกระบวนท่าจากคชสารหอมข้ามแม่น้ำเป็นมังกรซุ่มน้ำลึกได้ในฉับพลันโดยไม่มีการหยุดชะงักไม่มีการหยุดชะงักของพลังไม่รับผลการกระทบแม้แต่นิดเดียวทำให้ระดับบรรพบุรุษจำนวนไม่น้อยต้องชมเปาะด้วยความตะลึง กระบวนท่าทั้ง5ที่ยังคงเหลืออยู่ของจูเซียงอหอวู่ถิงไม่ได้เชื่อมประสานติดต่อกันการเปลี่ยนกระบวนท่าท่าหนึ่งไปยังอีกกระบวนท่าหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อมประสานกันจะส่งผลกระทบ ได้มากทีเดียวแม้กระทั่งขณะหอวู่ปิงหนิงสำแดงสามกระบวนท่าที่เชื่อมประสานกันในจำนวนนั้นก็ยังไม่สามารถรับกับการผันผวนของลมปราณแต่ทว่าเทพสงครามมังกรคชาธานเปลี่ยนกระบวนท่าที่ไม่ได้เชื่อมประสานกันจากกระบวนท่าหนึ่งไปยังอีกกระบวนท่าหนึ่งกลับไม่ได้รับผลกระทบทั้งยังเป็นไปตามใจปรารถนาสรรพสิ่งมีความอิสระเสรีย่อมสามารถจินตนาการได้ว่าเทพสงครามมังกรคชาธานได้ทำการฝึกห้ากระบวนท่านี้ไปถึงขั้นไหนแล้ว ชาเสียงหนึ่งดังขึ้นคลื่นลูกที่สี่ได้โจมตีเข้ามาสำหรับคลื่นลูกที่สี่นี้เสมือนดังได้โจมตีท้องฟ้าที่คราคร่ำด้วยดวงดาวจนทะลุในฉับพลันทันทีอย่างนั้นที่น่ากลัวมากที่สุดก็คืออานุภาพของคลื่นลูกที่สี่นั้นต่อให้นำเอาอานุภาพของสามลูกก่อนหน้ามารวมกันก็มีขนาดใหญ่ไม่เท่ากับมัน ปลาในก่อคลื่นคลื่นลูกหลังแกร่งกว่าคลื่นลูกหน้าเมื่อคลื่นลูกที่สี่โจมตีเข้ามาจึงเหนือกว่าคลื่นลูกก่อนหน้าสามลูกอยู่มากทีเดียว เสียงปังดังสนั่นหวั่นไหวคลื่นลูกนี้ได้ซัดเข้าไปสั่นคลอนต่อมังกรซุ่มน้ำลึกอย่างแรงทำให้เกิดโคลงเคลงสั่นไหวไปทั่วท้องฟ้าที่คราคร่ำไปด้วยดวงดาวเสมือนดั่งจักรวาลแห่งดวงดาวถูกยิงทะลุอย่างนั้นภายใต้การปิดตายตลอดการตัดขาดหยินและหยางของมังกรซุ่มน้ำลึกเมื่อถูกคลื่นลูกนี้ซัดเข้าไปอย่างแรงทำให้สั่นไหวโคลงเคลงไม่หยุดเหมือนว่าเทพสงครามมังกรคชาธานอาจถูกกระแทกจนกระเด็นไปได้ทุกขณะ ชาคลื่นยักษ์ที่สะเทือนเลื่อนลั่นจังหวะที่เทพสงครามมังกรคชาธานเพิ่งจะต้านคลื่นลูกที่สี่เอาไว้นั่นเองคลื่นลูกที่ห้าก็ซัดเข้าหาทันทีไม่ต้องอาศัยพู่กันและหมึกไปเปรียบเปรยมันอีกแล้วเนื่องจากพลันที่ปลาในสะบัดหางก็จัดการพลิกหงายทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้นขึ้นมาทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้นพุ่งเข้าโจมตีทันที ลองนึกภาพดูทะเลลักษณะเช่นนี้ได้ท่วมแดนลัทธิพัฒน์ทั้งหมดจนจมมิดเมื่อทะเลลักษณะเช่นนี้โจมตีเข้ามาโดยตรงมันคือการทำลายโลกทั้งโลกจนพินาศย่อยยับพลันโจมตีจักรวาลทั้งจักรวาลจนละเอียดสุริยันจันทราและดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนจอมหายไปโดยพลัน เสียงปังดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาเสียงหนึ่งแม้ว่ามังกรสู้มาน้ำลึกคือกระบวนท่าป้องกันที่ปราศจากผู้ต่อกรมากที่สุดยังคงต้านทะเลที่พุ่งโจมตีเข้ามาไม่ได้ ได้ยินเสียงปังดังสนั่นมังกรแท้จริงยึดครองอยู่ท่ามกลางจักรวาลคล้ายด่างโลกขนาดยักษ์ที่แตกละเอียดร่างของเทพสงครามมังกรคชาธานถูกกระแทกจนลอยไปกระอักเลือดออกมาอย่างแรงเทพสงครามมังกรคชาธานได้รับบาดเจ็บสาหัสภายใต้กระบวนท่าเดียว ชั่วพริบตาเดียวนั่นเองเสมือนหนึ่งฟ้าดินเงียบสงัดทุกคนต่างจ้องมองภาพที่อยู่ตรงหน้าด้วยความงุนงง หากเรื่องเช่นนี้แพร่ออกไปคงยากจะมีใครเชื่อถึงกับมีผู้ที่อาศัยเพียงหนึ่งกระบวนท่าจาก12กระบวนท่าหอวู่จู่เอาชนะเทพสงครามมังกรคชาทานได้เกรงว่าผู้คนจำนวนมากจะเข้าใจว่านี่เป็นการล้อกันเล่นเท่านั้นเองเมื่อได้ยินเรื่องราวเช่นนี้แล้ว เป็นความจริงที่โลกนี้มีสิ่งอยู่เหนือความคาดคิดมากมายแม้ว่าเทพสงครามมังกรคชาทานจะถูกกระแทกตัวลอยได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่ายังคงมีท่าทางที่กระฉับกระเฉงขณะที่เขาลุกขึ้นยืนแววตาที่ลึกล้ำนั้นก็มี ความตื่นตระหนกอยู่เล็กน้อยเกรงว่าเขาคงไม่นึกไม่ฝันเลยว่าตนเองนั้นจะต้องมีวันที่เป็นความ พ่ายแพ้ให้กับ12กระบวนท่าหอวู่จู่มันเหมือนฝันชัดๆมหัศจรรย์จริงๆ ข้าอยากรู้นักว่าท่าแท้ภายในของเจ้าลึกล้ำสักแค่ไหน ต่อสู้กันมาจนถึงตอนนี้เทพสงครามมังกรคชาทานไม่ค่อยอยากจะเชื่อแล้วจิตใจที่อยากจะเอาชนะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา เป็นเรื่องที่ยากจะจินตนาการได้กับการถูกเอาชนะด้วยปลาในเกาะคลื่นโดยหลี่ชิเย่ดังนั้นเทพสงครามมังกรคชาทานพลันดื้อรั้นขึ้นมาเขาต้องการเอาคืนต้องการต่อสู้กับหลี่ชิเย่ให้ถึงที่สุด หากจะกล่าวว่าเขาต่อสู้กับหลี่ชิเย่ก่อนหน้านั้นเป็นเพราะจนด้วยกล้าวเป็นการทำตามคำมั่นสัญญาอย่างหนึ่งแต่ว่าเวลานี้เขาต้องการต่อสู้กับหลี่ชิเย่เป็นเพราะถูกทำให้บังเกิดจิตที่อยากเอาชนะขึ้นมาต้องการรู้ผลแพ้ชนะกับหลี่ชิเย่ให้ได้ ธาตุแท้ภายในของข้าคือไร้ขีดจำกัดหลี่ชิเย่ยิ้มบางๆและกล่าวว่าอย่างน้อยที่สุดมันคือขอบเขตที่เจ้าไม่สามารถสัมผัสได้ ดีเช่นนั้นแล้วก็ทดสอบดูเทพสงครามมังกรคชาทานไม่อยากจะเชื่อคำรามเสียงยาวทีหนึ่งเสียงตูมดังสนั่นขึ้นมาในเวลานี้เองภายในบริเวณส่วนที่ลึกที่สุดของจูเซียงหอวู่ถึงพลันพวยพุ่งเป็นประกายที่ไม่สิ้นสุดออกมาทันทีประกายสายนี้มีความบริสุทธิ์อย่างยิ่งเปี่ยมด้วยพลังที่ปราศจากผู้ต่อกรอยู่ในความครอบครอง เพียงชั่วพริบตาเดียวเทพสงครามมังกรคชาทานก็ได้ยืนอยู่ที่ตรงนั้นใต้เท้าของเขาก็คือต้นกำเนิดสัจธรรมโดยที่ต้นกำเนิดสัจธรรมดังกล่าวส่งประกายที่เจิดจ้าเสมือนหนึ่งหล่อเลี้ยงโลกทั้งโลกไว้อย่างนั้น ตูมเสียงหนึ่งที่ดังสนั่นในพริบตาเดียวนี้เองพลังที่บริสุทธิ์ทั้งหมดล้วนแล้วแต่รวมตัวอยู่บนตัวของเทพสงครามมังกรคชาทานนาทีนี้ไม่เพียงทำให้ผู้คนรู้สึกได้ว่าพลังทั้งหมดของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงล้วนแล้วแต่คุ้มครองอยู่บนตัวของเทพสงครามมังกรคชาทานเหมือนว่าพลังของประชาชนนับล้านล้านล้วนแล้วแต่หลอมรวมอยู่บนตัวของเทพสงครามมังกรคชาทาน เสียงปังดังขึ้นเสียงหนึ่งนาทีนี้เทพสงครามมังกรคชาธาน ก้าวเท้าก้าวเดียวเข้าไปอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าพริบตาเดียว นั่นเองปรากฏเทพสงครามมังกรคชาธานตลบอบอวนไปด้วยรัศมีทั่วตัวที่น่าหวั่นไหวก็คือด้านหลังของเทพสงครามมังกรคชาธานเสมือนด่างมีโลกธาตุลอยขึ้นมาและนาทีนี้เทพสงครามมังกรคชาธานคล้ายแบกรับโลกธาตุเอาไว้อย่างนั้นทำการสร้างโลกธาตุโลกแล้วโลกเล่าสร้างสรรพสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนนาทีนี้เทพสงครามมังกรคชาธานประดุจกลับกลายเป็นปฐมบรรพบุรุษกลิ่นอายที่อยู่บนตัวของเขาพลันครอบคลุมไปหมื่นอาณาจักรตลบอบอวนไปทั่วแดนลัทธิพัดเหมือนหนึ่งเขามาถึงในฐานะของปฐมบรรพบุรุษ พลังจากต้นกำเนิดสัจธรรมทุกคนต่างเข้าใจเมื่อได้เห็นภาพเช่นนี้แล้วเทพสงครามมังกรคชาธานควบคุมพลังต้นกำเนิดสัจธรรมของจูเซียงอหอวู่ถิงส่วนจะควบคุมได้กี่ส่วนนั้นไม่อาจทราบได้ ต่อให้เทพสงครามมังกรคชาธานไม่ได้ควบคุมพลังต้นกำเนิดสัจธรรมอย่างสมบูรณ์เมื่อเป็นเช่นนี้เขานับว่าน่ากลัวมากแล้วในเวลานี้เนื่องจากได้ครอบครองพลังส่วนหนึ่งของปฐมบรรพบุรุษเอาไว้ เสียงตูมดังขึ้นมาเสียงหนึ่งพริบตาเดียวนั่นเองคลื่นลูกที่6ของปลาในก่อคลื่นก็ซัดเข้ามาถึงเวลานี้แม้ว่าจะไม่มีทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ทว่าเมื่อคลื่นลูกนี้ซัดเข้ามาก็คล้ายด่างแดนลัทธิพัดทั้งหมดถูกพลิกหงายด้วยการสะบัดหางของปลาในขนาดคลื่นที่ใหญ่ยักษ์ลูกนี้ถาโถมเข้าหาเทพสงครามมังกรคชาธานอย่างแรงไม่เพียงแซงล้ำหน้าผลรวมของคลื่น5ลูกก่อนหน้ากระทั่งเรียกได้ว่ามากกว่าผลรวมของคลื่น5ลูกก่อนหน้าหลายเท่าตัวกระทั่งหลายสิบเท่าตัว นี่มันไม่เพียงแค่คลื่นลูกหลังสูงกว่าคลื่นลูกหน้าแล้วแต่เป็นคลื่นแต่ละลูกที่สูงขึ้นอย่างบ้าคลั่งทุกๆคลื่นก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งจากผลรวมของคลื่นลูกก่อนหน้า แปโรโนนาทีนี้ได้ยินเสียงร้องคำรามของช้างเทพสงครามมังกรคชาธานได้ลงมืออีกครั้งยังคงเป็นกระบวนท่าคชสารหอมข้ามแม่น้ำมาคราวนี้ไม่ได้มีทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขตและไม่มีคชสารหอมที่ขนาดใหญ่โตมโหฬาร คชสารหอมเชือกหนึ่งปรากฏอยู่ที่ตรงนั้นคชสารหอมเชือกนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่ไม่ได้แตกต่างจากช้างทั่วๆไปนักนาทีนี้คชสารหอมลักษณะเช่นนี้ได้ปรากฏรัศมีขึ้นมาดูศักดิ์สิทธิ์ไม่อาจล่วงเกินได้เหมือนว่าคชสารหอมเชือกนี้มา จากศาสนาพุทธที่ไร้ขอบเขตเสียงปังดังขึ้นเสียงหนึ่งเวลานี้คชสารหอมได้ยกเท้าเหยียบลงมาขณะที่เท้าข้างนี้เหยียบลงมานั้นสรรพสิ่งร้องคร่ำครวญสัจธรรมเศร้าโศกายาวนานหนึ่งเท้าที่เหยียบลงมาสยบเหล่าเทพและหมู่มารสยบชั่วนิรันดร์ หนึ่งเท้าที่เหยียบลงมาสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนต่างรู้สึกหายใจติดขัดทันทีไม่ว่าจะดำรงอยู่ในฐานะแข็งแกร่งเพียงใดก็ตามพริบตาเดียวนั่นต่างรู้สึกเหมือนเท้าข้างนี้เหยียบลองบนอกของตนอย่างแรงการถูกเท้าเหยียบลงบนหน้าอกยังไม่เท่าไรที่ทำให้สิ้นหวังมากกว่านั้นก็คือเมื่อเท้าข้างนี้เหยียบลองบนอกนั้นมันเป็นการถูกสยบโดยตรงไม่ว่าจะขัดขืนต่อต้านดิ้นรนอย่างไรก็ช่วยอะไรไม่ได้ถูกสยบโดยตรงอยู่ที่ตรงนั้นไม่สามารถกระดิกตัวได้เลย ในชั่วพริบตาเดียวนั่นเองทุกคนต่างเข้าใจแล้วว่าที่เล่าลือกันว่าในครั้งนั้นเทพสงครามมังกรคชาธานเคยสยบราชันแท้จริงฮันสุยเวลานี้ดูไปแล้วไม่ได้โกหกแม้แต่น้อยเวลานี้ทุกคนต่างได้ลิ้มลองรสชาติขององค์การถูกสยบโดยเทพสงครามมังกรคชาธานแล้ว ทุกคนก็สามารถจินตนาการถึงภาพเหตุการณ์ขณะราชันแท้จริงฮันสุยถูกสยบนั้นเป็นเช่นใดมีความรู้สึกอย่างไรราชันแท้จริงคนหนึ่งนี่แหละที่ถูกสยบโดยพลันนั้นมันช่างไร้ซึ่งเรี่ยวแรงอะไรอย่างนั้นช่างเป็นที่สิ้นหวังอะไรเช่นนั้น อังเสียงดังสนั่นขึ้นคชสารหอมยกเท้าเหยียบลงและเหยียบหางของปลาในเอาไว้แม้ว่าปลาในสามารถงัดโลกธาตุได้ทั้งโลกสามารถก่อเกิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่านาทีนี้กลับถูกคชสารหอมเหยียบหางเอาไว้และถูกสยบอยู่ตรงนั้นไม่สามารถกระดิกตัวได้ ถูกสยบเอาไว้ได้แล้วทุกคนต่างรู้สึกสะเทือนหวั่นไหวเมื่อได้เห็นภาพนี้และมองดูภาพนี้ด้วยความงงงันรู้ว่าใจหายใจคว่ำขึ้นมา นาทีนี้เทพสงครามมังกรคชาธานยืนอยู่ตรงนั้นเสมือนหนึ่งเป็นผู้ได้รับการเคารพสูงสุดคนหนึ่งเหมือนว่าเขาก็คือปฐมบรรพบุรุษคนหนึ่งทำให้ผู้คนอที่จะให้ความเคารพยำเกรงไม่ได้ ท่านบรรพบุรุษปราศจากผู้ต่อกรทั่วล่าไม่รู้ว่ามีศิษย์และยอดฝีมือของจูเซียงอหอวู่ถิงจำนวนเท่าไรที่กราบไหว้เมื่อได้เห็นภาพนี้แล้ว คำเล่าลือเป็นเรื่องจริงเทพสงครามมังกรคชาธานมีศักยภาพพอที่จะสยบราชันแท้จริงได้จริงๆไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่รู้สึกสั่นเทาในใจเมื่อมองเห็นการสยบที่เด็ดขาดเช่นนี้ ก่อนหน้านั้นบางทีอาจมีผู้ที่สงสัยว่าเรื่องที่เทพสงครามมังกรคชาธานเคยสยบราชันแท้จริงฮันสุยเป็นเรื่องจริงหรือเท็จเวลานี้ดูไปแล้วเรื่องราวในครั้งนั้นไม่ผิดนี้เทพสงครามมังกรคชาธานได้เคยสยบราชันแท้จริงฮันสุยจริงๆตอนที่ 2392 ย้อนคืนต้นกำนิดอ เป็นการสยบโดยตรงพลังลักษณะเช่นนี้ต่อให้เป็นราชันแท้จริงก็ยากจะต้านทานได้ ในเวลานี้ทุกคนที่มองดูเทพสงครามมังกรคชาธานต่างรู้สึกเสียวสันหลังวาบรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงในใจจนขนลุกซู่ความแข็งแกร่งของเทพสงครามมังกรคชาธานนั้นหาใช่ได้มาด้วยการอาศัยคุยโตโอ้อวด ไม่เสียทีที่เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งใช่เป็นชื่อเสียงจอมปลอมไม่รู้มีผู้คนจำนวนเท่าไรต้องเลื่อมใสศรัทธา ก่อนหน้านี้ความรู้สึกทุกคนที่มีต่อเทพสงครามมังกรคชาธานยังไม่ร้อนแรงขนาดนี้ใช่ว่าเทพสงครามมังกรคชาธานฝีมืออ่อนเกินไปแต่เป็นเพราะหลี่ชิเย่นั้นแข็งแกร่งมากเหลือเกิน ขณะที่เทพสงครามมังกรคชาธานต่อสู้ชี้ขาดกับคนโหดอันดับหนึ่งนั้น คนโหดอันดับหนึ่งมักครองความได้เปรียบอยู่เสมอๆทำให้บุคลิกลักษณะอันมีเสน่ห์ของเทพสงคราม มังกรคชาธานไม่สามารถสำแดงออกมาเมื่อเป็นเช่นนี้จึงมี คนบางคนรู้สึกในใจว่ายอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแดนลัทธิพัดก็อย่างนั้นเองไม่ได้แข็งแกร่งมากอย่างที่จินตนาการแต่ว่าเวลานี้เทพสงครามมังกรคชาธานลงมือสยบโดยตรงคราวนี้จึงดูไม่เหมือนเดิมทันทีและยกฐานะของเทพสงครามมังกรคชาธานที่อยู่ภายในใจของผู้คนจำนวนมากให้สูงขึ้นในเวลานี้ผู้คนจำนวนมากจึงตระหนักได้ว่ายอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแดนลัทธิพัดไม่ได้อ่อนด้อยเหมือนดังที่ทุกคนจินตนาการเมื่อครู่ความจริงแล้วความแข็งแกร่งของเขาอยู่เหนือจินตนาการของทุกคน เท้าข้างหนึ่งของคชสารหอมที่เหยียบลงเปานั้นได้เหยียบลงบนหางปลาในโดยตรงพลังที่ปราศจากผู้ต่อกรได้สยบปลาในเอาไว้โดยตรงยากที่ปลาในจะก่อให้เกิดคลื่นลมได้อีกไม่สามารถทำให้บังเกิดเป็นคลื่นขึ้นมาได้อีกต่อไปปลาในที่ไม่สามารถก่อให้เกิดคลื่นได้ก็ไม่ต่างอะไรกับปลาเค็มตัวหนึ่ง ขอเชิญท่านชี้แนะด้วยเวลานี้เทพสงครามมังกรคชาธาน ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางฟ้าดินกล้าหาญเด็ดเดี่ยวปราศจากผู้ต่อกรทั่วล่าเริ่มปรากฏกลิ่นอายปฐมบรรพบุรุษที่ตลบอบอวนบนตัวของเขากลิ่นอายลักษณะเช่นนี้ทำให้ผู้คนถึงกับสั่นเทาอย่าว่าแต่เทพแท้จริงเลยแม้แต่ผู้ดำรงอยู่ในขั้นอมตะก็ต้องหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนขนลุกซู่ ภายใต้กลิ่นอายเช่นนี้ระดับเทพแท้จริงทำได้แค่คุกเข่าลงกราบเท่านั้นไม่สามารถต้านกับกลิ่นอายปฐมบรรพบุรุษเช่นนี้ได้อยู่แล้วกระทั่งกล่าวอย่างไม่เป็นการโอ้อวดได้ว่ากลิ่นอายแต่ละสายเช่นนี้ของเทพสงครามมังกรคชาธานก็สามารถสยบบทขยี้เทพแท้จริงได้โดยตรง ชี้แนะคงไม่ต้องหลี่ชี้เย่มองดูเทพสงครามมังกรคชาธานที่ตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นอายปฐมบรรพบุรุษยิ้มเฉยเมยและกล่าวว่าแค่กระบวนท่าปลาในเกาะคลื่นก็เพียงพอแล้วดูให้ดีละการควบคุมพลังต้นกำเนิดสัจธรรมไม่เพียงเจ้าเท่านั้นที่มีขาดคำแว้งเสียงหนึ่งดังขึ้น ในพริบตาเดียวนั่นเองหลี่ชีเย่ได้เปล่งรัศมีออกมาทั่วทั้งตัวรัศมีที่เหมือนใยไหมแต่ละสายที่ทิ้งตัวห้อยลงมานั้นได้มุดลงใต้ดินในชั่วพริบตาเดียว เสียงตูมดังสนั่นทันใดนั้นเองทั้งระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงได้พวยพุ่งประกายที่ไม่สิ้นสุดออกมาระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอ หอวู่ถิงมีพื้นที่กว้างขวางนับล้านล้านลี้พื้นที่ไม่มีขอบเขตสิ้นสุดประชาชนและผู้บำเพ็ญตอนมีจำนวนนับไม่ถ้วนในพริบตาเดียวนั่นเองทั่วทวระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงปรากฏลวดลายเต่าขึ้นมาลวดลายเต่าจำนวนมากมายได้ครอบคลุมทุกๆตารางนิ้วของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงในพริบตา ได้ยินเสียงตึงตึงตึงดังขึ้นลวดลายเต่าสลับกันไปมาเพียงชั่วพริบตาก็กลับกลายเป็นกฎเกณฑ์สัจธรรมแต่ละข้อทุกๆข้อได้พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ยินเสียงตูมดังสนั่นกฎเกณฑ์สัจธรรมพลันถักทอกลายเป็นบทคัมภีร์บทหนึ่งกลายเป็น กฎระเบียบสัจธรรมแว้งเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นกฎระเบียบสัจธรรมของคัมภีร์พลันบินเข้าหาหลี่ชีเย่และประทับสลักเข้าไปภายในร่างกายของหลี่ชีเย่ ตูมตูมตูมพริบตาเดียวนั่นเองทั่วทั้งระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านนหอวู่ถิงสั่นไหวโคลงเคลงทีหนึ่งเหมือนว่าพริบตาเดียวนั่นเองทุกๆตารางนิ้วทั่วทั้งระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถึงล้วนแล้วแต่พวยพุ่งพลังที่แข็งแกร่งและไม่สิ้นสุดออกมาสัจธรรมที่เป็นธาตุแท้ภายในได้ทะลักออกมาในพริบตา เวลานี้พลังระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิที่ไม่สิ้นสุดได้มารวมตัวกันบนตัวของหลี่ชีเย่ได้ยินเสียงตูมดังสนั่นขึ้นบทคัมภีร์สัทธรรมบทนั้นที่บริเวณอกของหลี่ซีเย่ได้กลับกลายเป็นวังวนและพริบตาเดียวนั้นได้นำเอาพลังที่ไม่สิ้นสุดของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิเข้าไปอยู่ภายใน เสียงตูมดังสนั่นในชั่วพริบตาเดียวนั่นเองแผ่นหลังของหลี่ชีเย่เหมือนได้กางปีกแห่งสัจธรรมขึ้นมาคู่หนึ่งว่างนั้นเมื่อปีกทั้งสองข้างสะบัดลมฟ้าร้องไฟและสายฟ้าจะเผาผลาญทุกสิ่งให้กลายเป็นจุนะ นาทีนี้แม้ว่าร่างกายของหลี่ชีเย่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าดูไปแล้วตัวเขาสูงใหญ่ขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวศีรษะค้ำยันฟ้าเท้าเหยียบปฐพีอานุภาพปฐมบรรพบุรุษตลบอบอวนไปทั่วร่าง นี่มันเป็นไปไม่ได้สีหน้าของเทพสงครามมังกรคชาธานเปลี่ยนไปก่อนใครเมื่อได้เห็นภาพนี้แล้วกล่าวด้วยความหวาดผวาในฐานะที่เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแดนลัทธิพัฒนาทีนี้เขาเองก็ดูจะเซ่อไปแล้วดวงตาคู่นั้นของเขาเบิกกว้างจ้องมองหลี่ชีเย่ที่อยู่ตรงหน้า นี่มันเป็นไปได้อย่างไรหลังจากผ่านครูใหญ่ผู้ที่ตะลึงได้สติกลับมาก็ไม่อยากเชื่อสายตาตนเองเช่นกันกระทั่งเข้าใจว่าตัวเองนั้นตาฝาดไป เวลานี้กล่าวได้ว่าผู้คนทั่วล่าต่างสะเทือนหวั่นไหวกับสิ่งนี้กระทั่งศิษย์และยอดฝีมือของจูเซียงอหอวู่ถิงทั้งหมดล้วนแล้วแต่ตะลึงตาค้างยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความตะลึงจนตัวแข็งทื่อ ทุกคนต่างสะเทือนหวั่นไหวกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ายากที่จะได้สติกลับมาเป็นเวลานาน ครั้นระดับบรรพบุรุษได้สติกลับมาแล้วต่างเสียวสันหลังว่าเมื่อมั่นใจว่าตนเองนั้นไม่ได้ตาฝาดกล่าวด้วยความหวาดผวาว่านี่มันเป็นไปได้อย่างไรนี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เขาเป็นบุคคลภายนอกคนหนึ่งจะควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูซียงหอวู่ถิงได้อย่างไรกันนี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าเทพสงครามมังกรคชาธานเลยมิใช่หรือ ถูกต้องนาทีนี้พลังที่หลี่ชีเย่ควบคุมคือพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถิงอีกทั้งพลังที่เขาควบคุมอยู่นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเทพสงครามมังกรคชาธานแม้แต่น้อย หากจะกล่าวว่าเทพสงครามมังกรคชาธานสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถิงนั้นทุกคนล้วนแล้วแต่ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกจะอย่างไรเสียเทพสงครามมังกรคชาธานคือระดับบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดของจูเซียงอหอวู่ถิงเรียกได้ว่าเขาได้บรรลุระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิทั้งหมดของจูเซียงอหอวู่ถิงได้แล้ว แต่ว่าหลี่ชีเย่เป็นเพียงบุคคลภายนอกคนหนึ่งเท่านั้นกระทั่งกล่าวได้ว่าเขาเป็นบุคคลภายนอกที่ไม่คุ้นเคยกับจูเซียงอหอวู่ถิงเลยและไม่เคยได้อาศัยอยู่ภายในจูเซียงอหอวู่ถิงอมาก่อนอีกทั้งเกรงว่านี่จะเป็นการมาที่จูเซียงอหอวู่ถึงเป็นคอร้งแรกของเขาแต่ด้วยบุคคลภายนอกคนหนึ่งเช่นนี้แหละถึงกับสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูซียงหอวู่ถิงแล้วจะไม่สร้างความสะเทือนหวั่นไหวได้อย่างไรเล่า ไม่ว่าจะเป็นระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิใดๆก็ตามมีเพียงบรรลุกฎเกณฑ์ของปฐมบรรพบุรุษบรรลุตันกำเนิดสัจธรรมแล้วจึงสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของตนได้ส่วนจะควบคุมได้เท่าไรนั้นขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละบุคคล แต่แล้วหลี่ชีเย่ที่เป็นเพียงบุคคลภายนอกคนหนึ่งกระทั่งเป็นบุคคลภายนอกที่เพิ่งจะได้มาจูเซียงอหอวู่ถิงเป็นครั้งแรกถึงกับสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถิงได้แล้วจะไม่ให้ผู้คนทั่วล่าหวั่นไหวได้อย่างไรเล่า ถ้าหากว่าคนโหดอันดับหนึ่งสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิใดลัทธิหนึ่งได้ตามอารมณ์ลองคิดดูมันช่างเป็นเรื่องที่น่าสยองขวัญเช่นใดเขาเสมือนหนึ่งปราศจากผู้ต่อกรไม่ว่าจะก้าวไปถึงที่ใดก็ตามเขาสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิใดลัทธิหนึ่งได้เท่ากับเป็นการบดขยี้สิทธิ์และยอดฝีมือทั้งหมดของระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธินั้นๆได้โดยตรงเจ้ารู้วิธีควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิพวกเราได้อย่างไร เทพสงครามมังกรคชาธานยังต้องตกตะลึงตัวเขาที่มีความหนักแน่นถึงกับเสียบุคลิกกล่าวสำหรับเขาแล้วมันก็เป็นเรื่องที่สะเทือนหวั่นไหวเช่นกัน แม้จะกล่าวว่าก่อนหน้านี้มู่เส้าเฉินก็เคยควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถึงพวกเขามาก่อนแต่นั้นเป็นเพราะมู่เส้าเฉินเคยบรรลุระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงของพวกเขาและการกระทำในลักษณะเช่นนี้ก็ได้รับการอนุญาตและเห็นด้วยจากจูเซียงอหอวู่ถิงของพวกเขา อีกทั้งแม้ว่ามู่เส้าเฉินสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถิงก็ตามแต่อยู่ในวงจำกัดมากยังห่างชั้นไม่สามารถเทียบได้กับการควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของเทพสงครามมังกรคชาธานอยู่แล้ว แต่ว่าเวลานี้หลี่ชิเย่ไม่เพียงควบคุมพลังระบบถ่ายทอด ความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถิงของพวกเขาที่น่า กลัวยิ่งกว่าก็คือพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิ ของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าเทพสงครามมังกรคชาธานแม้แต่น้อย นี่แหละคือเรื่องที่น่ากลัวมากที่สุดสิ่งนี้เป็นการบ่งบอกว่าหลี่ชีเย่ลำพังอาศัยพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถิงของพวกเขาก็สามารถบดขยี้จูเซียงอหอวู่ถิงทั้งหมดของพวกเขาได้เขาแทบไม่ต้องเปลืองแรงของตนเองเลยแม้แต่น้อยลองนึกภาพดูคนคนหนึ่งสามารถหยิบยืมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของตนโดยที่ตัวเขาเองไม่ต้องอาศัยพลังของตนแม้แต่น้อยก็สามารถบดขยี้กระทั่งทำลายระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของตนจนพินาศย่อยยับมันช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหลือเกิน จะไปโทษผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะเฉกเช่นเทพสงครามมังกรคชาธานที่ยังคงต้องผอว่าผวาจนหน้าถอดสีก็ไม่ถูก นี่เป็นเพียงไล่ย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดเท่านั้นเองหลี่ชีเย่กล่าวเรียบเฉยว่าหอวู่จู่ของพวกเจ้าอาศัยสิ่งใดเป็นต้นกำเนิดข้าก็อาศัยสิ่งนั้นเป็นต้นกำเนิดเพียงเท่านี้เองในเมื่อสามารถไล่ย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดได้การที่จะควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของพวกเขาจะไปยากอะไรหลี่ชีเย่พูดได้เอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่กลับทำให้ภายในใจของเทพสงครามมังกรคชาธานต้องหวาดหวั่นพรั่นพรึงเนื่องจากเขาเองก็ไม่รู้ว่าหอวู่จู่ของพวกเขาอาศัยสิ่งใดเป็นต้นกำเนิดอีกทั้งในหมื่นยุคผ่านมาไม่เคยมีใครในจูเซียงอหอวู่ถิงที่สามารถไล่ย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดปฐมบรรพบุรุษของตนได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงบุคคลภายนอกแล้วแต่ว่าเวลานี้หลี่ชีเย่กลับไล่ย้อนไปยังต้นกำเนิดของหอวู่จู่ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครในจูเซียงอหอวู่ถิงสามารถทำได้ตลอดมาวันนี้หลี่ชีเย่กลับทำได้แล้ว เมื่อเทพสงครามมังกรคชาธานนึกถึงข้อนี้แล้วถึงกับต้องหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนขนลุกซู่ เทพสงครามมังกรคชาธานไม่รู้ว่าปฐมบรรพบุรุษของพวกเขาอาศัยสิ่งใดเป็นต้นกำเนิดกระทั่งกล่าวได้ว่าปรัชญาเมธีของจูเซียงอหอวู่ถิงแต่ละยุคที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าหอวู่จูอาศัยสิ่งใด เป็นต้นกำเนิดแต่หลี่ชีเย่กลับรู้ด้วยเหตุนี้เองหลี่ชีเย่จึงสามารถลงมือสำแดง 12 กระบวนท่าหอวู่จูขึ้นมาได้โดยพลันสามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิของจูเซียงอหอวู่ถิง เกี่ยวกับตำนานที่ว่าหอวู่จูเคยได้รับบทคัมภีร์แผ่นหนึ่งของคัมภีร์สวรรค์มันไม่ใช่ตำนานแต่เป็นความจริง เป็นความจริงที่ในยุคสมัยนั้นหอวู่จูเคยได้บทคัมภีร์แผ่นหนึ่ง ของตำราสวรรค์เล่มหนึ่งขณะที่ตำราสวรรค์เล่มนั้นก็คือตำรากายแน่นอนยุคสมัยนั้นตำราสวรรค์เล่มนี้ไม่แน่เสมอไปว่าจะต้องมีชื่อว่าตำรากายเนื่องเพราะหอวู่จู่ได้รับบทคัมภีร์แผ่นนี้นี่เองทำให้เขาได้สร้างสัจธรรมของตนเองขึ้นสร้าง 12 กระบวนท่าหอวู่จู่ขึ้นมาและด้วยเหตุนี้เองขณะที่หอวู่จู่กลั่นบูชาระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงจึงได้อาศัยบทนำของบทคัมภีร์แผ่นนี้มาเป็นโครงร่างและหลอมกลั่นผืนแผ่นดินของระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิ สมควรทราบว่าไม่ว่าตำราสวรรค์เล่มนี้จะมีชื่อว่าตำรากายหรือชื่อว่ากระบี่สิ้นสุดและหรือมีชื่อเรียกเป็นอย่างอื่นแต่ว่าก็ยากที่จะหลุดพ้นจากเนื้อแท้ของมัน มันเกิดจาก1 ใน 9ตัวอักษรที่มีการสลักบันทึกหรือจดจำ ขณะที่ตำราสวรรค์เล่มนี้อยู่ในมือของหลี่ชีเย่เองกระทั่งหลี่ชีเย่ได้ทำการพลิกเปิดหน้าที่ใหม่ทั้งหมดของตำราสวรรค์เล่มนี้และตั้งชื่อให้มันว่ากระบี่สิ้นสุด เนื่องเพราะเหตุนี้เองหลี่ชีเย่จึงสามารถไล่ย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดของหอวู่จู่สามารถสำแดง 12 กระบวนท่าหอวู่จู่สามารถควบคุมพลังระบบถ่ายทอดความคิดทางด้านลัทธิสิ่งเหล่านี้ล้วน